เยอะแยะขนาดนั้น
48 4
แต่ทีนี้เอาไม้เหมือนกับเรียกไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย
แรงศรัทธา
ไม่มีไม้ยางเลย เอาไม้เนื้อแข็งทั้งหมดไม่ต้องห่วง ไม้เก่าก็ไม่เอา
อันนี้แสดงว่าต้องเป็นช่างที่แบบปลูกบ้านสมัยโบราณมาดิ
ใช่
ตั้งแต่เป็นสืบทอดมาแต่รุ่นแต่รุ่นแต่รุ่นนู้นนะครับศาลา
รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อเขาอะ
เขาเก่ง
รับกันเป็นช่วงๆมา
เพราะถ้าช่างรุ่นใหม่ปลูกไม่ได้หรอก
โอ้โห
ทำไม่เป็น
ไม่มีความรู้
แต่พวกนี้เขาแต่ว่ามันรุ่นทำนองหมดอ่ะ แต่คำนวณอะไรทุกคนปั๊บปั๊บออกมาก็ตั้งให้ตัดให้ลูกน้องมีตัดตามที่กูพี่ตังอย่างเดียว
ไว้อะไรนะ
เข้าก็เรียกอะไรโอ้
นี่ขนาดเลื่อยไม้เองนะ
วุ่นวาย
ถ้าซื้อไม้ทั้งหมดนี่
ตายเลยนี่ขนาดมีลงเรื่องเอง
โอ้ตายตาย ไหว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  มีเรื่อยพูดเยอะทุเรียนครึ่งแล้ว
ปลูกลงเรื่อยเอง
ยังไม่ได้ติด จานติดนะ
จานอะไรครับ
จานดาวเทียมเอาติดนะ มีเนี่ย นู่น
ใช้ไม่ได้ไม่แน่ใจ
ไม่ขอให้ฟรีนี่เสียรายเดือนให้หลวงพ่อดู รู้หลวงพ่อไม่ค่อยได้ดู
ก็ได้ดูครับ
เขาบอก
ตะไบดูเยอะ
เอาไม้ไผ่มาทำอะไร